จากกรุงเทพค่ะ
โอ้กรุงเทพนี่กี่กิโล
โอ้ Xpander Cross ด้วย
อ่ะ
8-7 ชั่วโมง
มา7 ชั่วโมงกลับอีก7 ชั่วโมง14 ชั่วโมง ทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่จ๊ะ
ตามเพจเลยค่ะ
ก็ตามมาเหมือนกันเลยมาเหมือนกันหมด
ใช่ตามติดตามน้องป๊อปเลยค่ะ
อ๋อใช่ไหมครับแล้วว่าไงวันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
FC
10แลกแสน
ได้จริงไหม
ทองสองเส้นค่ะได้จริงค่ะ
ได้ตามนั้นนะตามนั้นเลยอันนี้จองในไลฟ์มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำเรื่องที่นี่หรือว่า
มาเที่ยวที่นี่ครับ
อ๋อมาที่นี่แล้วก็มาเห็นรถแล้วตัดสินใจทำเลยแล้วก็มาอีกรอบหนึ่ง
ใช่
รถเพิ่งเห็นวันนี้วันแรก
อ๋อรถเพิ่งเห็นวันนี้ด้วยเป็นไงครับบางคนบอกว่าซื้อรถไม่เห็นรถนี่ฮะแล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจซื้อทั้งที่ไม่เห็นรถ
ใช่
มั่นใจมั้งคะเพราะว่าเห็น วิดีโอ
ก็เหมือนที่บอกนะครับปากต่อปากดีกว่าโฆษณาไม่เชื่อไม่ต้องมาลองดูเนาะนะครับแล้วเป็นไงออกยากไหม
ใช่ ใช่
Xpander
ไม่ยากค่ะ
ใช้เงินออกรถไปเท่าไหร่คันนี้
50,000
50,000โอ้ก็ดาวด้วยใช่ไหมครับแล้วคนขับล่ะ
ไม่ค่ะ
ก็คือซื้อคนเดียวเลยมันตามโฆษณาเป๊ะเลยอ่ะโอเคครับวัน นี้ก็ขอบคุณมากนะแล้วเหมือนคันนี้โอ้โหให้ดูลูกค้าครับอันนี้ก็เป็น
Xpander Cross เหรอ Xpander Cross ด้วย
Xpander เลยนะสวยงามมากโอ้โหนี่มันตัวหน้าป้ายแดงเลยนี่นะประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวให้ลูกค้ารับรถก่อนนะเดี๋ยวจะกลับดึกประมาณนี้โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณ
Cross ด้วย
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
มากครับขอบคุณมากครับอันนี้เสียแบงค์อ่ะ เอ็นี้เหมือนที่บอกใครอยากได้ตรงเสียเส้น